พระท่านสอน ข้อปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ ให้จำไม่ได้นี่ตอบ หึ ทำไมจะต้องทำเขา หึ ทำไมจะต้องทำลายชีวิตเขา แม่ ซี พี อาร์ เขาครบสิบห้านาทีแล้ว เองขอขมากรรมเขา สิ่งไหนที่ข้าพเจ้าเด็กชายตก ลูกของแม่สาวทำผิดพลาด ขออภัย ที่ทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ของเด็กชายกระรอก ตอนนี้แข็งหมดแล้วนะ แม่ ซี พี อาร์ มาสิบห้านาทีแล้วไม่ขึ้น แม่ขอให้ไปเกิดภพภูมิที่ดีนะกระรอกนะ สิ่งไหนที่ตอกทำล่วงเกินด้วยกายวาจาใจกับกระรอกก็ขออโหสิให้ตอกด้วย ตอกสำนึกผิด ต่อไปแม่จะดูแลตอกให้ดีจะไม่ให้ตอกไปทำร้ายใครอีกแล้ว พรุ่งนี้แม่จะพาตอกทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ ขอให้กระรอกไปเกิดในภพภูมิที่ดี เกิดเป็นคนที่ร่ำรวยรุ่งเรือง มีโชคลาภมหาศาล ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกงวด มีโชค มีลาภ มีบ้านหลังใหญ่นะกระรอกนะ มีพ่อแม่ที่ดี เกิดอยู่ประเทศที่พัฒนาเจริญรุ่งเรือง เป็นดินแดนที่มีความสุข อากาศเย็นสบาย อิ่มหนำสำราญ ไม่ต้องมาโดนใครเขาฆ่าทิ้งอีกเด้อ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ตอกเขาเสียใจนะ ตอกเขาก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดหรอก แต่ตอกมันเป็นเด็กมันไม่รู้ภาษา ขอให้กระรอกไปสู่ภพภูมิที่ดีหลับให้สบายนะลูก หลับให้เป็นสุข แม่ขอโทษแทนติ๊กตอกด้วยเด้อ ติ๊กตอกเองกราบขอโทษกระรอกเดี๋ยวนี้ เอามาจุจ้า จุจ้า กราบขอโทษกระรอกแล้วลูกแล้ว ขอโทษที่ทำร้ายกระรอกแล้วลูกแล้ว ขอโทษ หนูรู้สึกเสียใจบ้างไหมลูกที่หนูทำกระรอกอ่ะ หึ ยังดูสิเขาตายอ่ะลูก